รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงาน กสทช.
ฮาตาริเย็นเนื้อเต้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Joy'sday วันนี้นะคะ หลังจากที่เราแบบว่า เรียกว่าอะไรนะ ปิดในช่วงโควิด สถานการณ์โควิดนะคะ จอยกับลูกเนี่ยไม่ได้ออกมาเที่ยวนานขนาดไหนแล้ว
ปีครึ่งแล้วค่ะ
ปีครึ่งเลยเหรอคะ นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอ้โห
ใช่
ตอนนี้ของขวัญโตแล้วนะคะ เออเป็นเพราะว่าเราก็แบบห่วงในเรื่องของในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ในเมื่อเขาเรียกว่าเปิดแล้วให้เที่ยวกันได้แล้วค่ะ สถานที่ต่างๆเนี่ยก็มีมาตรการเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาเริ่มที่แรกพอนั่งรถมาได้สักพักหนึ่งมาเริ่มที่แรกกับที่นี่เลยที่จะเป็นที่พักของเราค่ะ สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ชอบอะไรมากที่สุด
สระว่ายน้ำค่ะ
ชอบสระว่ายน้ำเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวสิ่งที่สำคัญมากค่ะสำหรับเด็กๆก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ และที่นี่มีสระว่ายน้ำแบบว่าทุกเออส่วนตัวทุกแบบว่าทุกวิลล่าเลยก็ว่าได้
ส่วนตัวค่ะ
ที่นี่คือ
Black Mountain Resort Villa นะคะ
สำหรับที่นี่แล้วนะคะ เขาก็มีมาตรการชาค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เขาเนี่ยร่วมกันค่ะ เพื่อทำสัญลักษณ์นี้นะคะ ตามสถานที่ต่างๆค่ะ เวลาใครไปเที่ยวนะคะ ก็ดูสัญลักษณ์นี้ได้เลยค่ะ ว่ามีความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ เหมือนกับที่นี่นะคะ ที่เราจะพักในคืนนี้ค่ะ แล้วก็คืนนี้เนาะเราจะนอนที่นี่ ซึ่งไทยนี้เป็นไทยที่สองค่ะ ก็คือเป็นแบบเอ่อสองห้องนอนค่ะ แต่ว่าวิลล่าที่นี่มีมีสามแบบด้วยกันค่ะ มีแบบหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนและสามห้องนอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตรงข้ามเนี่ยเรามีอะไร
สวนน้ำใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ มีสวนน้ำใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ของขวัญจะเล่นไหมคะ
เล่นค่ะ
อ่าเล่นอย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ งั้นตอนนี้เราไปดูห้องพักข้างในกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ อ่ะ มาถึงแล้วไงคะลูก เร่งแม่ซะแบบว่าสุดๆไปเลยอ่ะที่นี่ที่ไหนล่ะ
Black Mountain Water Park นะคะ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะ เรียกว่าเป็นสวนน้ำที่โอ้โหใหญ่มากๆเลยนะ เพราะว่าเนี่ยเนื้อที่กว่า สี่พัน ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ ใหญ่สุดๆนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นมากมายค่ะ รวมทั้งมีสไลเดอร์ที่สูงถึง สิบเจ็ด เมตรด้วยกันสูงมาก แต่หนูเล่นไม่ได้นะลูก เพราะว่าเอาไว้ให้แบบว่าโตๆกว่านี้หน่อย เพราะว่าน้องของขวัญเพิ่งเก้าขวบเองนะคะ ก็อาจจะมีเอ่อเล่นได้บางอย่างนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคอยดูแต่ละจุดด้วยแหละค่ะ
สนับสนุนโดย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
แวบชแวบมาแล้วนะคะ จากที่เป็นไงไปเล่นน้ำเหนื่อยไหม
เล่นน้ำมา เหนื่อยมากเลยค่ะ
ดูจากอาการนะคะ ยังไม่ เหนื่อยมากจริงๆนะ เพราะว่าแบบว่าต้องออกแรงแล้วก็ว่ายน้ำตลอดเลยนะคะ สนุกกับการว่ายน้ำมากค่ะสำหรับที่นี่แล้วนะคะ ก็เรียกว่ามีทั้งสวนองุ่นให้ดู แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารด้วย หนูเคยเห็นไหมเห็นเคยเห็นต้นองุ่นไหม
ไม่เคยค่ะ
ค่ะนี่เป็นครั้งแรกของหนูไหม
ใช่ ปกติหนูกินอย่างเดียว
อ่าหนูเคยเห็นแต่แบบว่าที่เอามาใส่จานแล้วกินแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่เคยเห็นต้นเลย
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจอยก็คงจะได้มีโอกาสเนี่ยได้พาน้องของขวัญเนี่ยไปดูต้นองุ่นข้างหลังด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการศึกษาข้างนอกเนาะเพื่อที่จะได้ให้เขาได้เห็นว่าเอ๊ะต้นองุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมมันออกลูกองุ่นมาได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับที่นี่แล้วนะคะ มีมาตรฐานความปลอดภัยของสถานที่ท่องเที่ยวชาพลัสค่ะ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ มีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่พาลูกๆหลานๆมานะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมที่จะไปเดินเที่ยวหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ว่าแต่ร้อนมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินกันเลยไปค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราไปชมไร่องุ่นกันมาแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มหิวมากๆเลยค่ะ ก็เลยมาฝากท้องไว้ที่นี่นะคะ กับที่เชฟเป็กนะคะ
ครับผม
สวัสดีเชฟเป็กค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟเป็กคะ เห็นว่าสิ่งที่จัดให้เนี่ยเป็น signature เลย
ใช่ครับผม
มีอะไรยังไงบ้าง
จานเริ่มด้วยจานแรกนะเป็น appetizer ตัวนี้ก็จะเป็นเสิร์ฟด้วยไก่สะเต๊ะทอดมันถุงทองแล้วก็ปอเปี๊ยะตัวที่สองเป็นทูน่ากะมิ
จานแรกจ้ะ อืม
เป็นยำเหมือนไทยๆเลยครับคือสไตล์รสจัดๆหน่อย
อ๋อ
ใครชอบแบบรสจัดแจ้งทางร้านได้เลยเขาจะทำให้รสจัด
ค่ะ ยำเป็นแบบแนวสไตล์ไทยเลย
ครับ ตัวที่สามนี่เป็น signature ร้านเลยครับ
อันนี้เรียกว่าน่าสนใจมาก
ตัวนี้เป็นผัด ผัดไทยองุ่นชีราสส่วนผสมของซอสผัดไทยเราใช้ไวน์แดงแล้วก็
อ๋อ
ไซรัปองุ่น
อืม ค่ะ แต่ถ้ามันทานกับเป็นผัดไทยมันดูเข้ากันไหม?
มันคล้ายๆกับผัดไทยเลยครับแต่ว่ามันจะเป็น
อืม
flavor องุ่นขึ้นเวลากินใช่ครับผม
อา ใช่ค่ะ ก็คือเอาองุ่นจากที่ไร่นี่แหละมาทำ
ใช่แล้วก็ไวน์จากที่ไร่ product ของทางร้านเราเองนะครับ พวกไวน์ชีราสตัวนี้จะเป็นไวน์ขึ้นชื่อของเราที่เอามาจะมาใช้คือไวน์แดงไวน์แดงชีราสเราเลยครับ
อืม อา ค่ะ
ขึ้นชื่อเลยครับ
ก็แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากจะแบบเหมือนทำกับข้าวอยู่แล้วที่บ้าน ก็ซื้อของที่นี่ไปได้เหมือนกันแล้วก็เอาไปผัดเป็นแบบเส้นอย่างงี้ได้เหมือนกันเหรอคะ?
ได้ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ เออ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อ่า ตัวต่อไปค่ะ
แล้วตัวที่สามเป็น Rack of Lamb ครับเป็นซี่โครงแกะ
อืม
ซอสกะเพราครับ
ตรงนี้เป็นซี่โครงแกะนะ อันนี้แต่ว่าที่น่าสนใจคือนี่
ใช่
อา ตรงนี้ค่ะ ก็คือซอสกะเพรา
ซอสกะเพราครับ
ค่ะ
กับองุ่น chutney เรียกองุ่น chutney ครับ ตัวนี้จะ
นี่เหรอคะ ของฉัน
ใช่ฮะ
อา
ใช้ไวน์ชีราสเราเป็นส่วนผสม แล้วก็น้ำต้ม balsamic ของอิตาเลียน
ค่ะ ค่ะ
ดิวให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆกินตัดแก้เลี่ยนกับ lamb
โดยปกติแล้วนะคะ ในอาชีพเชฟทั่วๆไปเราก็จะคิดเมนูอาหาร
ใช่
แต่ว่าพอเรามี product เป็นของตัวเองแล้วอะ อย่างเชฟเป็กเนี่ยมีแนวคิดอะไรที่จะทำแบบเมนูอาหารต่างๆ ให้มันดูหลากหลายขึ้นโดยการใช้ product ของเราเองด้วย
ก็แบบที่อธิบายไปเบื้องเบื้องต้นครับ เราเน้น product เราเพื่อให้คนที่มารับประทานเนี่ยคือได้รสชาติที่แตกต่างจากปกติ
อืม
คือจะได้ชิม product ของเราด้วย แล้วก็จะมีพวก product จากที่เราปลูก
อืม
แล้วก็เอามาทำ
อืม
อันนี้คือไอเดียจากคุณจาก เจ้าของที่ว่าให้เราเน้นทำ product ที่ว่าไม่ให้เหมือนใคร
อืมเหมือนมาที่ไร่แล้วเราก็ต้องได้ชิมแบบว่าของที่ไร่นะ product ของที่ไร่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้มันควบคู่กับในเรื่องของการทำอาหารไปด้วยนอกจากการกินแบบเครื่องดื่มแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ดื่มเครื่องดื่มแล้วก็จะมีในเรื่องของอาหารที่ใช้ product ของเราด้วยนั่นแหละอืมอ่าในส่วนของคาวแล้วนะคะก็ต้องมีของหวานซึ่งของหวานนี่ก็จะเป็นของ
ใช่ครับ ครับ เกเป็น grape tart grape tart แล้วก็
ค่ะ
grape sorbet
ว้าวมาแล้วขอบคุณค่ะโอ
ตัวนี้ครับ
้คืออะไรนะคะ
ตัวนี้เป็น grape sorbet grape sorbet grape tart
สวยจังเลย ค่ะตรงนี้คือตรงไส้นี้ก็เป็นองุ่น
เป็นองุ่นครับ เป็นองุ่นกับไวน์ชีราส
ค่ะ
ใช่ครับ
อาแล้วตรงนี้ก็เป็น
ก็เป็น
ไอศกรีมองุ่น
องุ่นใช่ มี grape cheesecake อีกเมนูครับ
ค่ะอาขอบคุณค่ะว้าวอันนี้คืออะไรคะ
อืม อันนี้เป็น grape cheesecake ครับ แล้วก็ homemade วานิลา ตัวนี้เป็นซอสองุ่นครับ
ตรงนี้ซอสองุ่นหมดเลยแล้วก็นี่คือข้างล่างคือชีสเค้กเหรอ
ใช่ ใช่ครับผม
อืมแล้วไอแล้วก็ทานคู่กับไอศกรีม
วานิลา homemade
วานิลา
ใช่ นี่เราทำเองเหมือนกัน
ซึ่งทำเองเหมือนกัน
ใช่ครับผม
โอ้โฮค่ะต้องขอขอบคุณนะคะเชฟเป๊กมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเมนูต่างๆเหล่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม ยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวจอยกับน้องของขวัญจะชิมแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ
สนับสนุนโดย
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ฮาตาริเย็นเนื้อเต้น
เอาละค่ะหลังจากที่เราไปชมไร่องุ่นมาแล้วนะคะ ก็แวะมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าของขวัญเนี่ยเปลี่ยนชุดในรถเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาอะจะชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตมากค่ะ แต่ไม่ได้มีโอกาสได้มาลองที่สนามเลย พอมาที่ Hua Hin ค่ะเลยแวะมาที่นี่นะคะอ่าแล้วก็ได้เจอกับพี่มังกรนะคะ สวัสดีค่ะพี่มังกรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่มังกรคะที่นี่เรียกว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าเขาเล่นสเก็ตกับ
ใช่ครับผมครับ
เซิร์ฟสเก็ตค่ะ
ก็เอ่อตรงฝั่งเอ่อซ้ายครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า Hua Hin Skate Park ครับผม
ค่ะเป็น
ก็
Hua Hin Skate Park แล้วก็
ครับแล้วก็ที่ร้านนี้ชื่อ Head Rock Skate Shop ครับ ครับผม
อ๋อค่ะตรงนั้นเอ่อสำหรับตรงนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเล่นฟรีได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คือเมื่อสองปีที่แล้วเอ่อเจ้าของสถานที่คุณเล็กภัทรวดีบิจุทนเขาสร้างสถานที่ให้สำหรับเอ่อชาวบ้านอ่ามาเล่นสเก็ตบอร์ดครับผม
มีมาสองปีแล้วเหรอคะ
ใช่ครับประมาณสองปีครับถ้าถ้าไม่ไม่ไม่นับเอ่อล็อกดาวน์ครับผม
อ๋อแต่ อ๋อค่ะแต่ว่าเห็นว่าเพิ่งจะมาแบบฮิตช่วงหลังๆนี้ช่วงปีหลังๆค่ะ
เอ่อใช่ครับผมใช่ครับผมครับผมนะฮะ
ค่ะก็ทำไมเขาถึงเริ่มมาฮิตกลับมาฮิตกันอีกครั้งหนึ่งคะ
เอ่อผมคิดว่าเอ่อสมัยนี้คนเขาก็อยากจะหาพวกเอ่อกีฬาที่ที่แบบใหม่อะไรประมาณนี้ครับผมก็
กิจกรรมทำ อืม
เอ่อตอนที่เราเปิดไปสองปีที่แล้วก็ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่เซิร์ฟสเก็ตกำลังจะเอ่อ ดังครับแล้วก็หลายคนชอบมามาเล่นกันครับผม ก่อนที่จะเข้าไปเล่นใน skate park ก็ต้องเช็คอุณหภูมิตรวจอุณหภูมิแล้วก็มีเอ่อ
ค่ะ
อ่าเป็น
ลงทะเบียน
ทะเบียนลงทะเบียนครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็จะจำกัดเอ่อคนเข้าไปในสนามอ่าทีละสามสิบคนนั่นเองครับผม
อ๋อก็คือจะจำจำกัดคนได้ประมาณสามสิบคน
ใช่ครับ ใช่ครับก็สมมติว่าถ้า
รักษาระยะห่างเนาะอ่าค่ะ
ครับผมก็ก็ก็ถ้าถ้า สนามเต็มนี้ก็เอ่อจะมีที่นั่งข้างนอกครับผม
อ๋อ
แล้วก็ จนถึงจะมีคนจะออกแล้วถึงเราจะให้คนเข้าไปเล่นก็เราก็มีเซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตบอร์ดให้เช่านะครับ
ค่ะ ให้เช่าค่ะ
ครับผมก็สำหรับคนที่ เอ่อยังไม่เคยเอ่อมาเล่น
ได้มาสัมผัสเนอะอยากลองดูค่ะ
ใช่ครับเพราะเพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตบอร์ดมันก็ต้องเอ่อต้องใช้เงินมันก็ไม่ไม่
อ่า
ไม่ไม่ใช่ว่าถูกแต่ว่าก็ก่อนที่เราอยากจะไปซื้อก็มาลองเล่นดูแล้วก็เช่าแผ่น
อ๋อ
เซิร์ฟสเก็ตได้กับแผ่นสเก็ตบอร์ดนอกจากนั้นเราก็มีโรงเรียนสอน
มีโรงเรียนสอนด้วยเหรอคะ
เซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตบอร์ดด้วยครับผม
อืมค่ะ
สำหรับคนที่ ไม่เคยเล่นเลยก็ไม่มีไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับพวกกีฬาพวกนี้ ก็สามารถมาเรียนที่ที่ที่เราได้ครับอยากจะบอกทุกคนว่า
อืม
เข้าเล่นฟรีนะครับนั่นคือไม่ต้องจ่าย ค่าเข้า เราจะเปิด ทุกวันครับแปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
อืม
ยกเว้นถ้ามีวันที่ฝนตกเราจะปิดเร็วครับผมเพราะว่า
อืม
บางทีฝนตกแล้วก็สนามมันจะลื่นแล้วมันเล่นอันตรายครับผม
อืมก็จะ
ครับผม
safe เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มังกรมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยไปทดลองสนามดูหน่อยค่ะแต่ว่าเพิ่งลองเล่นทำได้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ ครับผมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
สถานที่ต่อไปที่หนูจะพาทุกคนมาเล่นนะคะ ก็คือ Hua Hin Skate Park นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตข้างในนะคะ แต่ เราก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อเพราะว่ามีกฎระเบียบนะคะ เดี๋ยวใส่หมวกด้วยนะคะ สนับเข่าด้วยค่ะ นี่นะคะก็คือเซิร์ฟสเก็ตหนูเออที่เพิ่งไปซื้อกับ พี่ยี่ตอนนั้นกับพี่จ๋าแล้วก็ ที่เราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับน้องคนนู้นนะคะ
เรียกว่าเต็มทุกอย่างนะคะ ความสนุกนะคะ ไม่ว่าที่จะเราไปเล่นสวนน้ำไปไร่องุ่นนะคะ แล้วก็ไปดูช้างไปทานอาหาร แล้วก็มาจบที่นี่นะคะ กับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตของน้องของขวัญนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมดูเครื่องหมายค่ะ ชา เอส เอช เอ นะคะ ชา หรือชา พลัส ค่ะ คุณจะได้เที่ยวอย่างมั่นใจค่ะ เพราะว่ามีมาตรการที่รองรับเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในช่วงโควิดนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จอยกับน้องของขวัญค่ะ คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
King Power Online ส่งสัญญาณแจ้งโปรโมชั่นพิเศษ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ กับแคมเปญพิเศษ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เอส โอ เอส Sign of Sale โปรดระวัง ดีลดีเด็ด เปิด ห้า ดีลพิเศษ ให้คุณช็อปสินค้าแบรนด์เนม อาทิ น้ำหอม เครื่องสำอาง สินค้าแฟชั่น และเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน แม้จะอยู่บ้าน ก็สนุกกับการช็อปสินค้าราคาดิวตี้ฟรี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตามโปรโมชั่นพิเศษได้ที่เว็บไซต์ King Power และ King Power Application พร้อมบริการ Home Delivery จัดส่งฟรีถึงบ้านทั่วประเทศ
อีซูซุร่วมกับ Lazada สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่กับ Isuzu Flagship Store ร้านค้า Isuzu ออนไลน์บนแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน Lazada พร้อมให้บริการวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัล โดยในครั้งนี้ Isuzu เตรียมมอบเซอร์ไพรส์ใหญ่สุดพิเศษสำหรับการเปิดตัวร้านใหม่ ด้วยการมอบรถ Isuzu X Series รุ่นสปีดแรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X ในแคมเปญ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Our Biggest One Day Sale และยังเพิ่มสีสันให้แก่วงการรถยนต์ ด้วยการร่วมเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของรายการ Last Icon Icon Pop ตัวท็อปเดบิวต์รายการค้นหาสุดยอดบอยแบนด์ไทย ครั้งแรกของวงการอีคอมเมิร์ซ สร้างแรงบันดาลใจให้แก่วัยรุ่นไทยมากความสามารถ สู่การเป็นสุดยอดวงบอยแบนด์ระดับโลก
ขอขอบคุณ ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟล์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh, I'm optimistic as the days go past. Oh, opportunity is here for me. So come along and take a Because I want you to see, yeah, the world is yours. Look a little bit closer. If you want it, come and get it. You can take it over. You can make your tomorrows what you want them to be. You got the power in your hands to shape your history. You gotta take it up a level and go up higher. Put more fuel in the tank and turn up the fire. Come on and take a leap into your destiny. And come on up, come up, come up.